คุณผู้ชมครับว่าที่ผู้สมัครสจคณะก้าวหน้าเข้าแจ้งความตำรวจและร้องเรียนกกตนะครับหลังจากที่ถูกข่มขู่ฆ่ายกครัวหากไม่ถอนตัวจนต้องพาสมาชิกในครอบครัวไปอาศัยอยู่ที่อื่นนะครับ
ค่ะล่าสุดมีรายงานนะคะว่าผู้สมัครสจท่านนี้ค่ะก็เดินทางไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาพูนแล้วก็เข้าไปร้องเรียนต่อทางคณะกรรมการการเลือกตั้งในพื้นที่แล้วนะคะแต่ว่าคดีนั้นก็ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ บ้านพักของนายปริญญายอดยิ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ถูกปิดร้างนะคะหลังจากที่นายปริญญาประกาศตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาจังหวัดแพร่ของกลุ่มคณะก้าวหน้าค่ะแต่ว่าถูกชายคนหนึ่งนะคะกลับข่มขู่ก่อเหตุว่าจะฆ่ายกครัวหากไม่ถอนตัวค่ะทำให้ตัวเขาเองต้องพาแม่แล้วก็น้องชายที่เป็นผู้พิการไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
นายปริญญาอ้างว่าผู้ที่เข้าไปข่มขู่บอกกับแม่ของนายปริญญาว่า ให้นายปริญญาถอนตัวจากการลงสมัครเลือกตั้งสจ ไม่เช่นนั้นจะถูกฆ่าทั้งครอบครัวนะครับจึงได้เข้าไปแจ้งความพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาพูนและเข้าร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดแพร่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับพร้อมกับยืนยันว่าในวันที่สองพฤศจิกายนจะเดินทางไปลงสมัครเลือกตั้งสจเขตอำเภอวังชิ้นอย่างแน่นอนครับ
เขาก็เข้าไปข่มขู่แม่ผมว่า ตอนประมาณบ่ายโมงแล้วเนาะว่าจะเย็นไปประมาณสิบเอ็ดโมงเขาก็ได้ขู่แม่ผมว่า รีบบอกให้ลูกชายคุณถอนตัวเดี๋ยวนี้เลย ถ้าบ้านจะได้ตายยกครอบครัวนะครับ คือว่าผมก็ ไม่รู้จะได้จะได้เนาะก็เลยไปแจ้งความ แจ้งอะไรไว้ แล้วผมก็ขอลบมาเก็บตัวอยู่สักพักนะครับ
ขณะที่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้าก็เดินทางไปร่วมเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจแพร่และสจจังหวัดแพร่นะคะแล้วก็เดินทางไปพบปะประชาชนในชุมชนต่างๆเพื่อขอให้ประชาชนเลือกนักการเมืองที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็วางนโยบายโดยมีประชาชนมีส่วนร่วมด้วยค่ะ